สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับสุรดาคนเก่าคนงามคนเดิมนี่แหละค่ะ <laughs> นะคะกับมื้อนี้มีสาระแดจักน้อยค่ะจักนิดก็ยังดีเนาะค่ะเนาะหลังจากที่ไล่สาระไปหลายคลิปแล้วนะคะบังเอิญมื้อนี้ก็ไปเจอข่าวที่มันน่าสนใจก็เลยหยิบยกเอามาเว้าสู่พี่น้องฟังแล้วกันนะคะ มันอาจจะเป็นประโยชน์บ่มากก็น้อยนะคะ ก็เป็นเรื่องของแรงงานไทยที่มาเก็บผลไม้อยู่ประเทศฟินแลนด์จ้ะปีนี้นะคะ ปีนี้ล่าสุดนะคะ สุรดาก็เคยเฮ็ดคลิปไปประมาณ สองสาม คลิปนะคะเนาะก่อนที่เพิ่นจะมาเก็บผลไม้นะคะ เป็นเช่นนะคะ เป็นเรื่องของเอ่อการการันตีรายได้ขั้นต่ำนะคะ สามพัน ยูโรนะคะ กะ มาเบิ่งกันนะคะว่าเพิ่นสิได้ตามนั้นหรือเปล่านะคะ เพราะข่าวที่สุรดาจะเว้าสู่ฟังนะเป็นเรื่องของอ่า การประกันรายได้ขั้นต่ำของแรงงานไทยนะคะ ที่ลดลงจาก สามพัน ที่เคยรับปากไว้เหลืออยู่ สองพันสองร้อย ยูโรค่ะนะคะ เหตุผลที่ลดลงก็เนื่องจาก เหตุการณ์ โรคระบาดโควิด สิบเก้า ก็คือโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะ แต่ว่าการตกลง ลด การ รับรองรายได้ขั้นต่ำเนี่ยค่ะเป็นการตกลงกัน หลังจากข่าวนั้นออกมาแล้วนะคะ ที่สุดาเคยบอกให้ฟังนะคะ เป็นการตกลงกันที่หลังนะคะ ก็เป็นการตกลงของบริษัทเก็บผลไม้ป่ากับทางการไทยนะคะ เนื่องจากว่า ระยะเวลาที่เพิ่นมาเก็บเนี่ยมันสั้นเออนะคะ มันน้อยลงนะคะ ก็เลยมีการตกลงกันนะคะ แต่เรื่องเนี้น่ะทางการฟินแลนด์บ่ขอแสดงความคิดเห็นนะคะกับเรื่องนี้นะคะ แล้วก็การ ประกันรายได้ขั้นต่ำตรงนี้นะคะ บริษัทเก็บผลไม้ป่าเนี่ยนะจะต้องจ่ายให้แรงงานไทยสกอนค่ะ สี่หมื่น บาทต่อคนค่ะ สี่หมื่น บาทต่อคนนะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องจริงค่ะ เพราะว่าสุรดาได้คุยกับ พี่ แรงงานไทยนะคะ ซึ่งมีการคุยกันนะคะ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นได้จริงจ้ะ สี่หมื่น บาทก่อนล่วงหน้าไปเลยนะคะ แล้วก็ก่อนที่บริษัทเก็บผลไม้ป่าเนี่ยจะตกลงตรงนี้นะคะ เพิ่นก็คิดคือกันค่ะ เพิ่นก็คิดเก็บไปคิดคือกันว่าเออเพิ่นจะ เฮ็ดตามข้อตกลงนี้หรือเปล่า เพราะว่า จะต้องมีค่าใช้จ่ายหลายอย่างนะคะ แต่เพิ่นก็ยอมจ้ะ ยอมเสียตรงนี้ ยอมจ่ายก่อนล่วงหน้า เพราะว่า ถ้าหากบ่ยอมแรงงานไทยก็จะบ่ได้มาเก็บผลไม้ป่า แล้วก็บริษัทเพิ่นก็ต้องปิดโตไปถึงหกเดือนนะคะ ก็เลยเป็นเหตุให้คนไทยได้มาเก็บผลไม้นะคะ แต่ตอนนี้ก็หมดฤดูกาลแล้วจ้ะเป็นช่วงของจะเข้าหน้าหนาวแล้วเป็นฤดูใบไม้ร่วงจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วก็ทุกคนก็กลับบ้านกลับหยังกันหมดแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะหรือบางคนอาจจะอยู่ในระหว่างเดินทางหรือบางคนอาจจะยังกักตัวอยู่ก็ว่ากันไป เนาะค่ะเนาะแต่ก็เป็นที่โชคดีค่ะปีนี้ผลไม้ดกนะคะ มันบอกว่าสาม สามถึงสี่ปี ย้อนหลังล่าสุดเนี่ยนะคะ ผลไม้ประเทศฟินแลนด์ดกเป็นพิเศษจ้ะถ้าหากว่าเทียบกับสิบหกปีย้อนหลังนะคะคือสามปีถึงสี่ปีย้อนหลังเนี่ยผลไม้ดกมากๆสั้นเพิ่นว่าน่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะก็ขอให้ ผลไม้ดก แบบนี้ทุกปีทุกปีนะคะก็คือจะได้แฮปปี้กันทั้งสองฝ่ายเนาะค่ะเนาะ ก็สรุปจ้ะ สรุปเลยแล้วกันว่าบริษัทเก็บผลไม้ป่าเพิ่นก็ยังได้กำไรอยู่จ้ะ ถึงแม้ว่าเพิ่นจะต้อง รับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่างนะคะบ่ว่าจะเป็นเรื่องการประกันรายได้ที่เว้ามาข้างต้นนะคะแล้วไหนจะเรื่องที่เพิ่นจะต้องรับผิดชอบค่าการันตี สองอาทิตย์ให้กับแรงงานไทยอีกนะคะอันนี้คือเพิ่นต้องจ่ายนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจนะคะก็ไหนจะต้องมาสู้รบกับการปรับราคาผลไม้ขึ้นอีกนะคะเพราะว่าถ้าบ่เฮ็ดแบบนี้เพิ่นอาจจะบ่เหลือกำไรนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจอยู่นะคะ แล้วข่าวเพิ่นก็ยังบอกว่านะคะการ การที่จะมาประกันรายได้แบบนี้นะคะอาจจะเป็นปัญหาสำหรับธุรกิจนี้ต่อไปในอนาคตก็ได้ว่าซั่นว่านะ เพราะว่าบางคน บางคนอาจจะอยากจะมาลองเออหรือบางคนอาจจะเอ่อ บ่ตั้งใจปานใดนะคะหรือบ่หรือว่าบ่ขยันจริง แต่ก็ คิดว่าเออฉันก็ยังได้เงินค่าการันตีอยู่แม่นบ่คะเอออันนี้ก็คือเป็นคล้ายๆดาบสองคมเนาะค่ะเนาะแต่เฮาก็มาลุ้นกันไปนะคะลุ้นกันไปพ่อแม่พี่น้องลุ้นกันไปว่าเออปีต่อๆไปเพิ่นจะมีการประกันราคาแบบนี้บ่แต่ปีนี้มันก็พิเศษแด่เพราะว่าเพิ่นมาเก็บช้าแล้วก็ เอ่อเนื่องจากเหตุการณ์โควิดอิหยังซี้เนาะค่ะเนาะก็ถือว่าเป็น สิ่งดีหรือว่าเป็นข่าวดีทั้งสองฝ่ายนะคะที่ว่าเพิ่นได้กำไรไป ถ้าบริษัทบ่ได้กำไรก็จักเพิ่นสิเฮ็ดเฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะเออเพราะฉะนั้นแรงงานไทยเขาก็ต้องขยันเอาซะแล้วก็หวังว่าเพิ่นจะได้เหลือเงินหรือว่าเอ่อได้กำไรกลับบ้านไปนะคะเพราะว่าสองเดือนก็ถือว่าโหดมากๆนะคะแล้วก็ต้องตื่นเช้า ต้องนอนดึกอิหยังประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ก็สุดาดาเข้าใจดีเพราะว่าเป็น อ่าคนที่เคยเก็บผลไม้คือกันจ้ะยอมรับว่าโหดมากๆนะคะ วันหยุดนี่แทบจะบ่มีจ้ะนะคะ แล้วก็ต้องหาลูกค้าเอง แต่ว่าเพิ่นมาเก็บกับบริษัทเนี่ย เพิ่นบ่ต้องหาลูกค้าเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะคะ ก็โอเคโออย่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็น สรุปผลของการเก็บผลไม้ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีนี้นะคะ ก็ผ่านไปด้วยดีเว้าสู่กันฟังนะคะ ตามสไตล์สุรดาเองนะคะ ตามสไตล์เอ่อ แม่ใหญ่ฟินแลนด์เนาะค่ะเนาะ <laughs> นะคะ ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สุรดาด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ กะ ถ้าผู้ใดมีความรู้หลายกว่านี้หรืออยากจะแบ่งปัน อยากจะแชร์ อยากจะมาแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะคอมเมนต์มาโหลดนะคะ มาคุยกันนะคะ จะได้บ่เหงานะคะเนาะเบิ่งเล่นๆเบิ่งแก้เครียดแก้เหงาไปนะคะ กับสำหรับผู้ใดที่อยากจะ เดินทางมาเก็บผลไม้ปีหน้ากับปีนี้ก็เริ่มหาข้อมูลหาความรู้สะสมไปเนาะค่ะเนาะว่าสิมากับบริษัทใดที่เชื่อถือได้แล้วก็ค่าหัวเท่าใดถูกแพงส่ำใดก็พิจารณาหาความรู้รอไปก่อนนะคะก่อนที่จะถึงปีหน้าฟ้าใหม่นะคะก็หวังว่าสถานการณ์โควิดก็คือจะ คลี่คลายหรือว่าจะดีขึ้นนะคะ สุรดาก็ถ้ามีข่าวอิหยังก็สิฟ้าวเอามาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังจ้ะนะคะสำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณมากๆเลยที่เบิ่งมาจนถึงตอนนี้นะคะสุรดาก็ดีใจมากสำหรับแฟนคลับที่ ยังคอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจ สุรดาเสมอมานะคะสำหรับมื้อนี้ก็ พอส่ำนี้จ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้าแล้วเจอกันใหม่ค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ